จ้า
เบิ่งเจ้าของ
เพราะกับคนใจตรงกันอยู่แล้วนะพี่น้องเนาะ
บ่ได้นัดหมายอีหลี ตรงกันมาจังไหน
ไปนั่งก่อนดอก
ใจตรงกัน วันนี้เอาสิขึ้นมาเอา
เอา
เอาสิขึ้นมา
ก็ขึ้นแล้วเนาะ
เจอกันเลย
ต้องเป็นหมอลำไฟไส้โบแมนบ่ค่ะ
เป็นหมอลำไฟใต้บอมันมีลำซิ่งเด้
สิสิ่งวางไหนเนาะบ้านนี่
เดาอย่างเดียว
ให้เป็นหมอแค้นซะ
เออจังสันเดี๋ยวสิเรียกเชิญหมอแคนขึ้นไปเด้อ
เราย่างเดียวไป
เออ
ไม่เกิดไม่เปิดตัวเพื่อไม่จะบอกว่าหยุดก่อนอาจารย์ดนตรีไม่ติมันเป็นหมอลำซิ่งก็ต้องมีหมอแคนเรียนเชิญหมอแคนกิติมาซักขึ้นไปไอ้ก็ขึ้นไป
เดี๋ยวถามเนี่ยมันออกบ้านได้จากโมงนี่จากขอนแก่น
ออกบ้านแต่งแต่ทุ่มหนึ่งจ้ะ
แต่งหน้าอยู่ไส
แต่งหน้าในรถ เพราะวันนี้ตั้งแต่3 ทุ่ม
เดี๋ยวตลกลงกะสิเพลงตายสองเพลงแล้วก็อ้ายแล้วก็ไม่อ้ายสี่เพลง
จ้ะ จ้ะได้
การเนี่ย
ไอ้แล้วก็ไม่ได้เนาะโอเค
เนี่ย อ้ายก็สิออกไปหาใหม่
ไอ้จับมือบ่จับมืออย่างลงไปบ่
ฮะ บ่อันนั้นจับใจอนอรดี
เอา มาทาง ABM แหม ABM แหม
มันคนละฟิวอันนี้คือออกไปจังใดก็แล้วแต่สิไปเลย
เอา
แล้วแต่ที่ย่างออก
ไปตีลังกาลงไปเลยติ
เคยแล้วดิ เคยแล้วดิเอพีสตอรี่ดิ
ตีลังกาลงไปเลยเนาะ พี่น้องแฟนคลับขอเพลงตุยปุย
บ่ ไม่เออเจ้าจำได้บ่อันนี้แม่ อีพี่อย่างเดียวเรียนเรื่องอันนั่งอย่างแม่ที่เจ้า กับที่ไอไปเห็นเหล่าน้ำหนักดนตรี
จำได้จำได้เจ้าจื้อได้บ่ ตอนเจ้าจีบเขาไม่แล้วเจ้าโทษเอิญต้องข่อยไปล้ำที่หลังเวที
เอา
เจ้าหาหอกับเขากับน้ำไม่ข่อยกินข่อยม้าเนี่ยเจ้าพ่อหากับเขากับน้ำข่อยกินเลย
เออ
ได้
เอาอัน
ข่อยลาเจ้าหมิวเขาไอ้กับพ่อหาเขาหาน้ำไม่ได้กิน
คือบ่หอมานำ
นั่น สมัยตะกี้ลามานั่งนี่ลาอันอาดเอาหน้าไม่
น้ำปลากล้วยแม่เลย
อาดเอาหน้าไม่น้องนะอาด
ปูปากกล้วย
อาดปูตั้งกล้วยปูสายเขานอน
ตั้งแต่ หัวเจียงไข่เพิ่นหัว ปลาหัวเจียงไข่เนาะหลายๆกะโหลกออกให้ไม่พัชรีนัง
เออ
อยู่ดอนแถม
ยังไงเขามา นั่งเขาหาเขาไอ้เนี่ยเขาหาเขาไม่เล่นน้ำเบิ่นมาลองเป็นแกนกับปูเขานั่งหาเขาเขากิน
ซุมื้อนี้เนี่ยค่ะ
ตำบอกฮงจะว่าอีหยังของฝากเมนูเปิ้นของคนไม่เอาเบิดซุมื้อนี้บอกให้เขาห่อเขามากินเอง
เออยังกินตะมะฮุ่งกลายเป็นตำเอง
ตำบอกฮงเราจะได้ไปตำให้กินเอง
ปาดหมุดนำมาพอกันโดนแล้วดิหมายถึงว่าขึ้นเวทีน้ำกันนี่โดนแล้วโดนยี่หลี
โดนละจ้ะ บ่ได้
โอ้กะตั้งแต่คอนเสิร์ตเอบีพุ่นแหม่
แต่โควิด
ตั้งแต่คอนเสิร์ตเอบีล่าสุดนี่คือคอนเสิร์ต
จ้ะคอนเสิร์ต ปิดวงกันเฮ็ดอีกบ่จ้ะปิดวง จองสคิวเด้อลองดู
โอ้ก็เขาก็ต้องล็อกอยู่แล้วล่ะเนาะ แต่ว่าศิลปินโดตอนนี้เพิ่น
ย้ำขึ้น